เออเจ็ดหกเก้านี่ล่ะ
เก้าเจ็ดหก
เออค่อยเริ่มบาทนี้อะซองตัวนั้นหกเจ็ด
ค่ะ
งวดก้อนนี่บ่เรียงงวดก้อนบาทนี้ได้มาแล้วงวดนี่ได้มาแล้วเพิ่นฝากเบอร์โทรมานำพร้อม ถ้าผู้ใดโชคดีโชคหมานก็โทรโทรตามเบอร์นี้ทำบุญน้ำเพิ่นแหน่เพราะว่าเลขตัวนี้นี่เพิ่นประมูลมาผู้นี้นี่ เป็นแสนว่าสั้นว่าน่ะ
เพิ่นว่าเนาะเนาะงวดก่อนแมันบ่
แมนเป็นแสน งวดก้อนนี่เฮาแนม
อืม
พี่น้องงวดก้อนนี่แนมแล้วเด้อ
แนมแล้วมันออกบ่บาดนี่
มันออก
อืม
แนมแล้วมันออกบัดนี้งวดนี้เพิ่นได้มาแล้วบัดนี้อย่าแนมเด้อพี่น้องบัดนี้อย่าแนม
ตัวไหนน่ะ
บัดนี้ลงทุน
เลขแนม
ตัวไหน
เลยอย่าแนมได้แล้วเนี่ย
ตัวไหนน่ะ
เนี่ยเบิ่งเอาอ่านเอา
เจ็ดเก้าหก
เจ็ด แมนเจ็ดเก้าหก
เจ็ดเก้าหก
เจ็ด หกเจ็ดกับหกเก้าเอ้า
ทะเบียนรถ
นี่ยังบานเนี่ย
ฮะ
เอายังนี่โอ้
เอาแม่นหยังบัดนี้
ยัง
มึงดูหัน
ฮะ
บัดนี้โอ้
เจ็ดหกเก้าเจ็ด
เอา เอาแม่นหยัง
โอ้
เก้าหก
อยู่ทางนั้นบัดนี้
เก้า
ฮะ
โอ้ยเป๊ะ
อ๋อไปอยู่ตัวนั้นไปอยู่หัน
เออ เอาพี่น้อง
เป๊ะเลยนะ
โอ้ย ข่อยก็ลืมเบิ่งกล้องเจ้าของข่อยถ่ายอยู่ตัวนี้
บอก
อืม
โอ้
เอานี่คือเลขแนมเด้อจากงวดก่อนนี่เต็มเต็มตรงตรงๆนะคะเจ็ดหกเก้าเอายังเป็นตัวเก่างวดก่อนตัวนี้
เลขแนมอ๋อ
ครับแต่
อืม
แม่นบ่
ละแมน
พระเจ้ามาให้มา
กับ
อืม
หัน
บังเอิญเพิ่นให้เฮามาเฮากับไป
แม่น
ไปเห็นทะเบียนรถเจ้าของอีกคือเก่า
โอ้โห
งวดก่อนนี่ให้เก้า
อืม
คือมีเบอร์โทรเขานำ
หกเจ็ด
มีกับประมาณว่าถ้าหมานถ้าโชคดี
ที่ โทรไปหาเพิ่นเอง
ครับ
แม่นตามเบอร์นี้ตามเบอร์นี้
โอ้บ่
นี่เด้อเอาให้เบิ่งทีละกล้อง
เอาก่อนไปหาปูดอน
อ่ะ
อันนี้คือลายมือลายมือเพิ่น
งัวเฮากับเบิ่งเลขแนบจากแล้วกันนี่ก่อน
นี่คือลายมือเพิ่นนี่
อ่ะแคปนะจอ FC เดอะแคปจ้ะ
เพราะว่างวดแรกเพิ่นให้แนมเนาะ
นี่แนม
ให้แนมเบิง
เพิ่นว่าเม็ดเดียวตัวละแสนแม่นบ่น่ะ
อันนี้เอาเท่เลยตอนนี้
ปรากฏว่าแนมได้แต่แนมเด้อพี่น้องเด้อคันแนมก็ได้แต่แนม
อืม
เอางวดนี้เลขแนม
อันนี้เล็กน้ำโลดครับตอนนี้
เบรกน้ำรอดต่อเพิ่นว่า
เลขนำ
นำโลดเลยครับงวดนี้
นำรถโอ
เศร้าแนมเนาะ
้
เสาเนมแล้วนำโลด
โอ้จะแม่นเจ้าเว้านำโลนนำโลน
เลขนำโลดครับซื้อ
น้ำรถ
นำนำโหลด
แล้วก็เลขแนมแล้ววะ
เออนำโลด อันงวดนี้วันนี้ย่านยาแนมนำเนี่ยเด้อนำโลดประสันพี่น้อง
เหล็กนำรถ
เด็กนำโลดเอาทางนี้ได้ไปนี่ นี่เบอร์โทร
โอ้
อืม
บ่ได้ลอกอิหยังเลยเพิ่นให้มาจังสี่ก็มาจังสี่เนาะ
ครับไม่ได้เขียน
อ่าบ่ได้มาหลอกเลย
เพราะว่า FC บอกให้ตามหลาย
อืมเลขแนม
งวดแล้วเข้าเต็มเต็มๆเลยบางงวดที่แล้ว
เต็มเต็มๆจ้า
เพื่อเพื่อให้ยังมากงวดที่แล้ว
เพิ่นให้เก้าเจ็ดหก
ก็ ครับ
อืม
เก้าเจ็ดหก
ใช่ มันออกเก้าเจ็ดแมันบ่เลข
อ๋อ
อืม
สองตัวเพิ่นให้หกเจ็ดเท่านั้น
กันกลับหัวเนาะ
เฮาก็มาหมุนเลขหกเลขเก้านะ
อืม
บัดนี้งวดนี้
ตัวเก่า
ตัวเก้า
ตัวเก่าตัวนั้น
แต่ว่าสลับ
ตัวเก้า
แต่
โอ้
สลับที่เท่านั้น
ว่าสลับ
แต่ว่าสำหรับที่
เลขตัวเก่าตัวนั้น
หกเจ็ดหกเก้าคือเก่าน่ะเอา
เออ
อืม
บาดนี้พี่น้องบังเอิญอีกว่าบาดนี้ คือเก่า
คือเก่า
เมื่อนั่นก็ออกอยู่นี่เนาะ
คือ
คือเก่าจริง
ออกอยู่รถข่อยนั่นนะ
เก่า คือ
โอ้รถเขามา
พี่น้อง
เก่าเอาเบิ้ง
จอดคักแต่โอ้ปลาโทบันนี้
เออ
เอากลับหลังบ่นี่พี่น้องกลับหลังบ่นี่
เนี่ยดูทะเบียนรถด้วยนะครับ
เอา
อ่ะ
งวดก้อนน่ะแนมแนมแล้วมันถือก
อืม
วันนี้เพิ่นว่านำรถบ่ต้องแนมบ่
อืม แมน
คันแนมมันก็สิได้แต่แนมคืองวดก่อน
ได้แต่แนมขันแนมได้แต่แนมเห็นไปนี่ทางนี่
เห็นแล้วจ้ะแล้วแล้ว
อืมอ่ะแล้วแล้วเด้อตามเบอร์นี่ละ
ครับ
นี่นี่โทรไปเอาเพิ่น
เบอร์โทรไปถาม
อืม
ค่ะ
น่าจะโค้งสุดท้ายแล้วเนาะเนี่ย
โค้งสุดท้ายแล้วล่ะ
ครับบ่มีอีกแล้วเพื่อนว่า
เลขแนมตัวละแสนพุ่นดิเพิ่นว่าเพิ่น
จ้ะ ตัวละแสน
ลูก
มั่นใจ
ตัวละแสน
ตัวละแสน
เจ็ด
พุ่นเด้
เก้าหก
อืมเจ็ดเก้าหก
อืม
หกเจ็ดหกเก้า
อ่าได้มาแล้วได้มาแล้วพี่น้อง
ครับ เม็ดเดียวเองนะ
เก้า
เม็ดเดียวเม็ดเดียวค่ะ
ไม่มี เม็ดเดียวครับ
งวดก้อนนี่เพิ่นบ่ตัดตัวนี้เด้
อืม
บ่มีหกเก้า
แม่นค่ะ มีแต่หกเจ็ด
มีแต่หกเจ็ดแต่ว่าเลขเก้าเจ็ดหกเจ็ดนี่
เด็กพ่อ
มันก็ออก
อ้อ
สอ
มันก็ออกได้คือเก่า
สิมาอีกบ่ฮะ
เด็กพอ
อืม
อ่ะได้หรือ
สอ
หกเจ็ดพศตัวหนึ่งว่าแน่ได้พศเนี่ย
ยังคะ จ้าพี่น้องเห็นไปข้างรัดมานี่เดี๋ยวเอากล้องหลัง
อืม อ่ะ FC นะครับทะเบียนรถนี่ก็เต็มเต็มเหมือนกันเด้อ
ปูดอนบัว ค่ะ พร้อมแล้ว
อ๋อเพิ่นมาเพิ่นบอกมาเอิ้นบ่
ครับอ่า
อ่ะปู่ดอนวัวพร้อมแล้วว่าสั่นตอนนี้ก็เบิ่งเลขแนม
ค่ะ